สวัสดีครับ ผมชื่อ Pinyo Patatayoung ชื่อเล่นชื่อโย เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท InDesign and Consultant จำกัด เปิดดำเนินการมาได้ สิบแปด ปีแล้วนะครับ บริษัทเรายังได้ Certificate ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง บริษัทของเรายังได้โล่รางวัลธรรมาภิบาลอันดับ สาม ของประเทศ สำหรับบริษัทธุรกิจขนาดกลางครับ ธุรกิจที่สมัครเข้าร่วมโครงการ S-Curve ปัจจุบันผมทำโรงงานผลิตชุดครัวสำเร็จรูปแบรนด์มอตโต้ ผลิตขายส่งและปลีกครับ ตามร้านโฮมมาร์ทและไทยวัสดุครับผม และขายช่องทางทางออนไลน์ ทั้ง Facebook Google Shopee Lazada แล้วก็ ไลน์ Official ครับ จุดเด่นของชุดครัวมอตโต้ คือเป็นครัวกันน้ำที่มีราคาไม่แพง ลูกค้าทั่วไปเข้าถึงง่าย มีรูปแบบและโทนสีให้เลือกหลากหลาย ต่างจากคู่แข่งของเราที่เป็นรายใหญ่ ซึ่งมีรูปแบบให้เลือกน้อยและราคาสูงมาก อีกทั้งเรายังเป็นผู้นำทางด้านการขายออนไลน์ทั่วประเทศครับ Facebook Ad เราใช้ในการโปรโมทการทำตลาดเป็นหลัก เพราะสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุดที่สุด ลูกค้าของเราส่วนใหญ่มาจาก Facebook Ad ลูกค้าจะ inbox มาคุยและสอบถามสินค้า ทำให้เราปิดการขายได้ง่ายขึ้นครับ ลูกค้าที่เข้ามาทาง Facebook เราจะมีลิงก์ให้ลูกค้าเข้าเว็บไซต์มอตโต้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และคุยผ่านทางไลน์ ส่วนใหญ่การปิดการขายด้วยไลน์ลูกค้าจะสะดวกที่สุดครับ มีการนำเว็บไซต์มอตโต้ไปฝากลิงก์กับเว็บไซต์ต้นทางอื่นๆ เพื่อสร้าง traffic และหากลุ่มลูกค้ารายใหม่ต่อไป เว็บไซต์มอตโต้ของเราอยู่ในอันดับแรกของ Google Organic ครับ ทำให้ลูกค้าที่ค้นหาชุดครัวกันน้ำ ลูกค้าจะติดต่อเข้ามาหาเราก่อน แล้วนัดไปดูรูปแบบครัวที่โชว์รูม ซี ดี ซี ครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและปิดการขายได้ครับ ความคาดหวังในโครงการ S-Curve ของผม คือการสร้างแบรนด์ให้กับบริษัทครับ เราต้องการสร้างแบรนด์มอตโต้ให้มีชื่อเสียงระดับประเทศ เพื่อการสร้างบริษัทให้เติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนครับ ทำให้คนรู้จักเข้าถึงคุณค่าและแก่นแท้ของแบรนด์ ทั้งทางด้านการผลิตที่มีคุณภาพและการบริการและการขาย ในผลิตภัณฑ์ชุดครัวกันน้ำมอตโต้ครับ สุดท้ายผมคาดหวังเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้เข้าร่วมโครงการ The S-Curve Digital Branding for Crisis หลักสูตรการสร้างแบรนด์บนโลกดิจิทัลในช่วงวิกฤต เพื่อที่จะนำความรู้ที่เรียนไปใช้ในการสร้างแบรนด์ให้กับแบรนด์ชุดครัวมอตโต้ให้ดียิ่งขึ้นไปครับ ผมสัญญาว่าถ้าได้เรียน The S-Curve แล้ว ผมจะเข้าเรียนทุกครั้งและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของหลักสูตรครับ ขอบคุณมากครับ